ครั้งแรกที่ผมรู้ว่าจะได้เล่นกับโอมผมดีใจมากๆเลยนะเพราะว่า ผมกับโอมเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแล้วแบบถ้าเป็นคนอื่นอ่ะอาจจะใช้เวลาจูนกันนานมากกว่านี้แต่ด้วยแบบเราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยทำให้แบบ ช่วงเวลาในการจูนกัน ในทั้งตัวโอมกับเล้งแล้วก็ตัวมินกับคิวอะไรเงี้ยมันสั้นลงมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วโอมก็สอนผมเยอะมากๆอะไรที่เราทำพลาดเขาก็เตือนเราอะไรที่แบบเราทำได้ดีแล้ว แล้วเขายังเห็นแบบช่องโหว่ที่แบบทำให้เราทำให้เราได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบช่วยแนะนำเราอยู่ตลอดตลอดตลอดดีใจที่ได้เล่นกับโอมแล้วก็ดีใจที่ โอมแบบหวังดีกับเรามากๆอะไรเงี้ยครับ
ถ้ามึงอยากรู้จักกูมากขึ้น ลองมาใช้ชีวิตแบบกูสักวันไหมล่ะ
เห็นปะเหมือนจะรัวแล้วก็ไม่รัวแล้วก็รอดเพราะว่ามึงกำลังพูดสื่อความหมายนั้นจริงๆแต่ถ้าเมื่อกี้มึงพูดเป็น robot มึงจะพูดผิดแหละ เพราะมึงกำลังจะพูดผิดแหละแต่มึงพูดไม่ผิด เพราะว่ามึงกำลังสื่อมันออกมาจริงๆประโยคมันจะกลายเป็นจากผิดกลายเป็นถูกได้อัตโนมัติเว้ย เพราะว่าถ้ามึงสื่อความหมายจริงๆผม respect เล้งในเรื่องการทำงานมากๆต่อให้เล้งเป็นเด็กใหม่ต่อให้เล้งไม่เคยผ่านงานมาแต่สิ่งที่เล้งมีคือความตั้งใจเปิดรับทุกอย่างและพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองในตลอดเวลามันทำให้สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นได้ชัดเจนมากแล้วบางทีมัน remind กลับมาหาตัวเราเองเลยคือผมเห็นพัฒนาการของเล้งที่ได้รับการเรียน acting เพิ่มเติมได้รับการ brief จากกองถ่ายหรือทำการบ้านมาแต่มันกระโดดเร็วกว่าที่มันควรจะเป็น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ที่ที่ว้าวมากนะที่มันน่าประทับใจมากๆซึ่งวันหนึ่งเราทำงานมาเยอะๆแล้วบางทีเราอาจจะลืมตัวหรือว่าผ่านจุดนั้นมา แต่วันเนี้ยพอเราได้เจอเล้งมันทำให้ผมกลับไป remind ถึงจุดนั้นของตัวเองแล้วเราดึงสิ่งเหล่านั้นของเขากลับมาใช้ในงานของเราบ้างมันทำให้ทุกอย่างมันเลย ผ่านมาได้อย่างที่มันควรจะเป็นอ่ะต่อยปั๊บโอ๊ยต่อยกูเพื่อ แล้วมึงก็อันนี้มาอีกรอบหนึ่งกูบอกว่า แล้วต่อยมาอีกรอบโอ๊ย เออเออแล้วก็ลงไปนอน
โหเวอร์ปะเนี่ย
พอมันต้องเข้าด้วยกันแรกๆมันก็มีความแบบเขินเขินงงงๆแต่เราเราสองคนเชื่อมั่นในตัวละครและให้ตัวละครพาไปให้เรื่องราวมันพาไปพอมันไปถึงจุดนั้นมันกลายเป็นว่าพอมันผ่านครั้งแรกมามันปลดล็อกใช่พอมันปลดล็อกปุ๊บมันทำให้เราคุยกันง่ายขึ้นบวกกับอย่างที่ผมบอกว่าเล้งพัฒนาตัวเองขึ้นทุกวันทุกวันพอมันเป็นรอบถัดมาอะไรเงี้ยมันทำให้เล้งมีอะไรมาขายมากขึ้นมันกลายเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันละ
โอ๊ยจะอะไรโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
แค่มีมือเธอ ที่คอยสัมผัส